สบายดีทุกคนสบายดีอยู่ฝรั่งไม่ได้พวกเจ้าสบายดีบ่ว่าตอนนี้ก็ขึ้นมาออกกำลังกายพวกเจ้ามาขี่รถถีบนะพวกเจ้าออกกำลังกายอยู่อ่ะเทิงกำแพงเมืองพวกเจ้าเนาะกับหมู่บ้านที่ข่อยใส่อยู่เลยพวกเจ้าข่อยเคยพาพวกเจ้ามาอยู่ที่เทื่อนึงเนาะกะสิมากินข้าวสวยอยู่นี่พวกเจ้าหลังจากที่ว่าไปหาหมอมาเนาะพวกเจ้าเนาะแต่ว่าใช้เบิ่งบรรยากาศก่อนบรรยากาศของหมู่บ้านพวกเจ้าอ่าอากาศมื้อนี้อากาศสบายพวกเจ้าแต่ว่าแดดบ่หลายปานใดเจ้าหน่อยเขาคิดว่าเจ้าหน่อยมีแดดมาว่าสิไปเบิ่งต้นดอกกุหลาบอยู่พวกเจ้าว่ามันมีบ่นะเออเจ้าหน่อยเขาจังสิไปเบิ่งสองสามมื้อที่แล้วนี่ฝนตกแต่ว่ามื้อนี้อากาศฝนบ่ตกพวกเจ้าเอออากาศสบายเนาะไปนั่งกินข้าวกันพวกเจ้าบัดนี้อุปกรณ์กะขี่รถถีบมาพวกเจ้านี่ก็รถถีบค่อย <laughs> รถถีบคู่ใจนะพวกเจ้าเนาะไปใส่กับรถถีบไปนี่ก็สิมากินข้าวอยู่นี่แหละพวกเจ้าโต๊ะกินข้าวเนาะแล้วก็ชมวิวพวกเจ้ากินข้าวไปนำชมวิวไปนำพวกเจ้าเนาะวิวพันล้านแต่ว่ากะสิมาล้างมือก่อนพวกเจ้า <laughs> มีผ้าเช็ดกับเช็ดเส้นผ้าเช็ดกับเป็นเดียวเนาะ <laughs> ไปกินข้าวพวกเจ้า ไปหาหมอมาพวกเจ้า อันกวดสุขภาพประจำปีนะพวกเจ้าเออทุกๆสามสี่เดือนค่อยก็ไปกวดเทื่อนึงพวกเจ้าว่าร่างกายเฮาอันต้องการวิตามินหยังนะพวกเจ้าเออขาดวิตามินหยังเนาะแล้วก็ร่างกายเฮาดีบ่สุขภาพดีบ่นะพวกเจ้าก็กวดก็ใส่บัตรประกันสังคมพวกเจ้าก็บ่ได้จ่ายเงินเพิ่มนะเออแล้วก็ได้วิตามินมากินพวกเจ้า <laughs> ตามสไตล์มื้อนี้ข่อยก็เอาอันเบิ่งของกินข่อยออกมา <laughs> เกือบมีถ้วยก็สิเห็นบ่พวกเจ้ามันนั่นกล้องมันอยากสูงเนาะอันว่านมื้อนี้เอาข้าวเจ้ามาพวกเจ้าข้าวเหนียวเบิดอยู่บ้านนะไปห้างเอไปห้างคนเอเชียกันข้าวเหนียวบ่บ่มีอยู่ห้างเจ้าโอ้ยอุตส่าห์เดินทางไปไกลไปห้างเอเชียก็บ่มีข้าวก็ได้กินข้าวเจ้าพวกเจ้าใจข่อยแล้วมักกินข้าวเหนียว <laughs> ข้าวเหนียวมันจังแซ่บพวกเจ้าเนาะข้าวเจ้าบ่ค่อยแซ่บปานใดนะอืมกินข้าวเหนียวแซ่บก่อนแล้วก็มีห่อหมกพวกเจ้าหมกหน่อไม้ใส่ซี้นหมูบ่แม่นซี้นหมูก็เด้อหยังก็อันจำบงนะพวกเจ้าถ้าอยู่ฝรั่งเศสเนาะแฮมหยังนะพวกเจ้าเออนี่หมกหน่อไม้ข่อย <laughs> กับใบตองฝรั่งคือเก่าพวกเจ้าใบตองอยู่ประเทศฝรั่งหาซื้อยากเนาะก็ใส่ใบตองนี่แทนพวกเจ้าใบตองฝรั่งข่อย <laughs> แก้ขัดไปก่อนพวกเจ้าคันจะกิน original แล้วมันอยู่บ้านเฮาเนาะนี่เมนูข้าวข่อยกินบ่นี่หิวข้าวแฮง มีข้าวแล้วก็มีน้ำดื่ม น้ำดื่มก็มาแต่บ้านแหละพวกเจ้าเออหายใส่ตุกมา ยองกินข้าวกินน้ำพวกเจ้า <laughs> แสงบ่ดีปานใดเนาะพวกเจ้าเนาะยามันดอก อากาศเป็นจั่งซี้แหละอากาศอยู่ฝรั่งพวกเจ้าหาแสงหาแสงยาก มากินข้าวนำกันพวกเจ้า หมกหน่อไม้กับข้าวเจ้า หมกหน่อไม้เฮ็ดเฮ็ดหลายๆพวกเจ้าข้อยเฮ็ดหลายๆแล้วข้อยใส่อั่นตู้แช่ไว้อยากกินก็มาเฮ็ดร้อนเอา มีคนย่างไปย่างมาอยู่ <laughs> อืม คิดอยากกินอั่นซี้นหลอดน่ะพวกเจ้า ซี้นสวรรค์แห้งอยู่ประเทศลาวเนาะ เขาเจ้าเอาซี้นควายไป ไปหมักใส่กับอ่าเนื้อ ไปหมักใส่กับเครื่องปรุงแล้วเอาไปตากแดดไว้นะอืม แล้วเอามาปิ้งเนาะพวกเจ้าเนาะโอ๊ยคือสิแซ่บกินกับข้าวเหนียว <laughs> ว่าอยู่ฝรั่งนี่แดดแถวเมืองข้อยอยู่แดดบ่แรงปานใดพวกเจ้า คันสิเฮ็ดซี้นแห้งก็ใช้เครื่องมันมีเครื่องอั่นอบซี้นแห้งนะพวกเจ้า อืม เครื่องเฮ็ดความร้อนเนาะเอาซี้นไปตากอยู่ในแล้วก็ใช้ไฟฟ้าเอานะพวกเจ้า นั่นล่ะ ว่าคันสิตากแดดก็บ่พอสิแห้งญ้อนซี้น <laughs> อั่นหมกหน่อไม้ที่ข้อยเฮ็ดข้อยก็เฮ็ดบ่ได้ยากเด้อพวกเจ้า อั่นข้อยมีอั่น อั่นหน่อไม้กระป๋องอยู่ฝรั่งส่วนหลายมันจะเป็นหน่อไม้กระป๋องหน่อไม้สดหาซื้อยากพวกเจ้า หน่อไม้กระป๋องมันจะมันจะแช่ยานางอยู่ในนะมีน้ำยานางอยู่นำนะพวกเจ้าเออแล้วก็ อั่นใส่ข้าวเบื่อใส่อั่นพวกปลาแดกพวกอิหยังนะเออแล้วก็บักเผ็ดแล้วก็เครื่องแกงแล้วก็ได้ บ่ยาก <laughs> ว่า อยู่ลาวข้อยบ่ค่อยได้เฮ็ดกินเดะ ส่วนหลายข้อยซื้อกิน <laughs> มันนั่น สะดวกกว่านะพวกเจ้า แต่อยู่ฝรั่งนี่อยากกินหยังต้องเฮ็ดเอา <laughs> เฮ็ดกินเอง เฮ็ดกินเองทุกอย่างพวกเจ้า ว่าอยู่อั่นต่างประเทศนะพวกเจ้า คนเอเชียที่ว่ามาแต่งงานนำคนฝรั่งอยู่ต่างประเทศนะ อ่า มักมีปัญหากับอั่นลูกเลี้ยงนะพวกเจ้าเนาะ คนฝรั่งส่วนหลาย อ่า เขาเจ้ามักเขาเจ้าแต่งงานแล้วเทื่อหนึ่งแล้ว แล้วเขาเจ้าหย่าร้างแต่เขาเจ้ามีอั่นลูกติดนะพวกเจ้า แล้วก็ต่อมามาแต่งงานกับคนเอเชียนะพวกเจ้าเนาะ แล้วอั่น เวลาผัวอั่นอ่า ตอน บางคนก็เข้ากับลูกเลี้ยงบ่ได้เหมือนกันเนาะ แล้วที่หนักที่สุดแม่นตอนที่ว่าผัวผัวเสียชีวิตแล้วลูกเลี้ยงมาเอาสมบัติหั้นนะพวกเจ้าเออญาติญาติแย่งสมบัติกันนะพวกเจ้าเนาะ ข้อยเบิ่งอั่น ข่าวอั่นเพจคุณไซสวิตเซอร์แลนด์นะพวกเจ้าเออ มีปัญหาเนาะแม่เลี้ยงกับลูกเลี้ยงนะพวกเจ้า ปัญหาเงินเงินคำๆกันเนาะส่วนหลาย มันก็ขึ้นนำอั่นผู้ชายนะพวกเจ้าเนาะมันก็ขึ้นนำผัวเราคันเขาจัดสรรดีก็บ่มีปัญหาหยังก็ว่าบางเทื่อเขาเจ้าเสียชีวิตกะทันหันนะเออบ่ได้เขียนพินัยกรรมไว้เนาะก็ลูกเต้าก็มาญาติสมบัติกันพวกเจ้าข้อยก็โชคดีอยู่ผัวข้อยบ่มีลูกติด <laughs> บ่มีลูกติดนำกันเนาะก็สบายไป <coughs> อันแยมที่ว่าเหลือมาแต่อั่นบ่อนข้อยไปเฮ็ดเวียกนะพวกเจ้าวันเสาร์อาทิตย์แล้วนะยังเหลือหลายอยู่บ้านเอามานำ <laughs> แยมธรรมดากินกับข้าวจี่แต่ว่าบ่มีบ่ได้เอามาข้าวจี่ <laughs> แล้วมันสิเว้าข่าวเรื่องอั่นกินน้ำก่อน แล้วข้อยไปเบิ่งข่าวอั่นข่าวคนฝรั่งนะพวกเจ้าสองสามมื้อที่แล้วเนาะอืมเขาเจ้ามาเฮ็ดสารคดีนะพวกเจ้า อ่า คนฝรั่งอายุอั่นห้าสิบเก้าปีพวกเจ้าก็มีครอบครัวเนาะมีเมียแล้วก็มีลูกเนาะพวกเจ้าอ่าก็อยู่อพาอาศัยอพาร์ตเมนต์นำกันเนาะแล้วบัดนี้อั่นอ่าแยกทางกับเมียพวกเจ้าเออแล้วอั่นศาลตัดสินให้อั่นผัวนี่ต้องออกจากบ้านนะพวกเจ้าเนาะบ้านก็เป็นบ้านเช่าแหละพวกเจ้าเป็นอพาร์ตเมนต์เนาะอยู่ห้องเช่านะเออแล้วให้เมียกับลูกหั้นอยู่ห้องเช่าเนาะอ่าแล้วก็อั่นผัวก็ต้องออกไปซอกหาที่อยู่ใหม่นะพวกเจ้าและปัญหาของผัวก็คืออั่นอ่าเลาอั่นเงินเดือนเลาอะนะบ่พอสำหรับไปเช่าสถานที่ไปเช่าเรือนอยู่นะพวกเจ้า เพราะว่าหยังอ่าเงินเดือนนั่นอยู่ฝรั่งเศสนี่คันเงินเดือน พันห้าร้อย ยูโรนะพวกเจ้าเออจั่งซอกบ้านเช่าง่ายนะพวกเจ้าเนาะคันคนมีเงินเดือนพันยูโรลงมานะพวกเจ้าอาจจะซอกหาบ้านเช่ายากแล้วอั่นเจ้าของบ้านก็บ่ค่อยให้อยากให้เช่าปานใดเพราะว่าหยังอ่าค่ากินค่าอยู่เนาะค่ากินค่าอยู่เขาเจ้าก็เฉลี่ยแล้วว่าเขาเจ้าย้านแบบอ่าคนมาเช่าบ่มีเงินจ่ายบ่มีเงินจ่ายค่าเช่านะพวกเจ้าเออหั้นล่ะก็อ่าเลาก็ซอกหาบ้านอยู่บ่ได้พวกเจ้าซอกอเพอพาร์ตเมนต์หยังก็บ่ได้เนาะเออไปขอความช่วยเหลือก็บ่ได้ล้านอ่าเลาหั้นน่ะว่าผู้ชายที่ว่าอายุห้าสิบเก้าปีนะพวกเจ้าเออเลาก็มีเวียกเฮ็ดเดะเลาก็ไปเฮ็ดเวียกประจำแต่กลางคืนรู้พวกเจ้ารู้บ่ว่าเลานอนไสกลางคืนเลานอนในรถพวกเจ้าอืมมีหลายคนเด้อพวกเจ้าเป็น homeless นะพวกเจ้านอนในรถเนาะส่วนหลายแบบแยกทางกับอ่าสะอ่าแยกทางกับผัวหรือว่าแยกทางกับเมียนะพวกเจ้าล้านซอกหาบ่อนอยู่บ่ได้นะพวกเจ้าเนาะเออก็ใช้ชีวิตในรถพวกเจ้าเป็นอันอ่าอ่าใช้ชีวิตคือกับบ้านเป็นรถนะพวกเจ้าเออตอนเช้ามาเลาเลานะก็ไปเฮ็ดเวียกนะพวกเจ้าเนาะแลงมาแล้วก็ไปจอดรถอยู่อ่าบ่อนจอดรถอยู่อั่นห้างซูเปอร์มาร์เก็ตนะพวกเจ้าเออตอนแลงมันจะว่างนะพวกเจ้าเนาะเออเลาก็ไปจอดอยู่หั้นแล้วเลาก็นอนใช้ชีวิตนอนอยู่หั้นพวกเจ้า เป็นเวลาเกือบอั่นหกเจ็ดเดือนแล้วพวกเจ้าเรายังซอกบ่อนอยู่บ่ได้นะอืมแต่แต่อีตนเราอยู่เดะว่าอั่น คนฝรั่งนี่ก็บ่ได้รวยทุกคนพวกเจ้าเออก็หาเช้ากินค่ำบางคนก็อ่าทุกข์จนบ่มีเรือนอยู่พวกเจ้า แต่ว่าคันเว้าเรื่องอัน หนึ่งพัน ยูโรนี่อยู่ประเทศลาวประเทศไทยนี่ข้อยคิดว่าใช้ชีวิตสบายกันเนาะเออหาบ้านง่ายหาบ่อนอยู่ง่ายแล้วก็กินอยู่สบายเนาะแต่ว่าอยู่เมืองนอกนี่พันยูโรนี่บ่พอเด้อพวกเจ้าคันสมมุติพันยูโรเนาะคันไปเช่าบ้านก็ถูกที่สุดก็แม่นห้าร้อย ห้าร้อย หกร้อยยูโรเนาะพวกเจ้าเนาะบัดนี้อั่นอ่าค่าเดินทางค่าน้ำมันรถค่ากินค่าอยู่ค่าประกันภัยเนาะพวกเจ้าเออเบิดละบ่เหลือหยังละพวกเจ้าหั้นล่ะก็หาบ้านยากพวกเจ้าเออเงินเดือนน้อยนะเออหั้นล่ะแต่ว่าคันอยู่เป็นครอบครัวนี่จะหาบ้านง่ายกว่าพวกเจ้าเป็น family เนาะเพราะว่าถ้าอยู่เป็นครอบครัวมันจะมีองค์การอัน Allocation Family นะพวกเจ้าเออเขาเจ้าช่วยค่าเช่าบ้านนะถ้าสองผัวเมียที่ว่าหาเงินบ่ได้แล้วมีลูกน้อยนะพวกเจ้าเออจะซอกบ้านง่ายกว่าแต่ถ้าเป็นคนโสดหรือว่าเป็นเป็นอันเอ่อยาฮ้างนะพวกเจ้าเออซอกบ้านยากเดะคันอยู่ผู้เดียวนะหั้นล่ะบ่ไปซอกเช่าบ้านก็คนก็บ่อยากให้เช่าปานใดพวกเจ้าว่าเดี๋ยวนี้แฮ่งอันมีโจรที่ว่าข้อยข้อยเว้าให้พวกเจ้าฟังมีโจรขโมยบ้านแล้วก็อ่าผู้เช่าที่ว่าไปเช่าบ้านแล้วบ่มีอั่นบ่มีเงินจ่ายแล้วบ่ยอมหนีนะพวกเจ้าเออหั้นล่ะเดี๋ยวนี้เจ้าของบ้านเขาเจ้าก็เข้มงวดนะพวกเจ้าเขาเจ้าก็กวดสอบอย่างใหญ่เพื่อสิให้อ่าคนมาเช่านะพวกเจ้าเออว่าเจ้าของบ้านเลือกผู้เช่าพวกเจ้าบ่แม่นว่าผู้เช่าเลือกเจ้าของบ้านเดะอยู่ฝรั่งเศสน่ะเออมีเงินบางเทื่อก็เช่าบ้านบ่ได้พวกเจ้าหาบ้านเช่ายากเห็นบ่อยู่อเมริกานะคันผู้ใดใช้ชีวิตอยู่อเมริกาเนาะจะเห็น homeless หลายพวกเจ้า homeless ก็คือคนที่บ่มีบ้านนะพวกเจ้าเนาะอาศัยอยู่ในอันอาศัยอยู่ในผ้าเต็นท์นะพวกเจ้าเนาะนอนแคมถนนนะพวกเจ้าหรือว่าอ่ามีรถเก่านะพวกเจ้าเนาะมีรถเก่าหรือว่ารถบ้านนะพวกเจ้าเนาะก็ใช้ชีวิตในรถนะพวกเจ้าหั้นล่ะมีหลายเดะข้อยคิดว่าอยู่อเมริกาจะหลายกว่าอยู่ฝรั่งเป็นคนที่ว่าไร้บ้านนะพวกเจ้าเออหั้นล่ะเดี๋ยวนี้อยู่ฝรั่งก็เริ่มหลายเด้อพวกเจ้าเริ่มหลายขึ้นแต่ส่วนหลายคนฝรั่งก็ไร้บ้านก็สิมีแต่ สามถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะส่วนหลายเป็นคนอพยพที่ว่าบ่มีบ้านอยู่นะพวกเจ้าเออหลายมันก็สิมีอั่นอ่ามันก็สิมีอั่นชุมชนคนอั่นอพยพที่ว่าบ่มีบ้านนะพวกเจ้าเนาะและรัฐบาลเขาเจ้าจะเฮ็ดดินกว้างหั้นนะพวกเจ้าเป็นดินเป็นดินกว้างๆลานให้คนบ่มีบ้านนะไปอาศัยอยู่นะบางคนก็กางผ้าเต็นท์บางคนก็มีรถพวกเจ้าเนาะเอออยู่ร่วมกันนะพวกเจ้าแล้วก็มีห้องน้ำให้ใช้ร่วมกันนะพวกเจ้าหั้นล่ะก็มันก็ชีวิตบ่สะดวกสบายปานใดพวกเจ้าเนาะอากาศหนาวอยู่เมืองนอกบ่คือบ้านเราคันบ้านเรามีเรือนหลังน้อยก็บ่เป็นหยังพวกเจ้าหรือว่ามีอยู่ผ้าเต็นท์หยังก็บ่หยังแต่ว่าอยู่ฝรั่งนี่มันหนาวนะพวกเจ้าเอออากาศหนาวละบางคนก็ตายหนาวญ้อนพวกเจ้าโดยเฉพาะมีเด็กมีลูกมีลูกอ่อนนะพวกเจ้าเนาะหั้นล่ะลำบากเว้ามาแล้วก็ลำบากพวกเจ้าอืมว่าอั่นสมัยแต่กี้ตอนข้อยยังน้อยนะพวกเจ้าเออข้อยเห็นอั่นคนที่ว่าอั่นได้ได้ผัวฝรั่งแล้วก็ได้เมือลาวนะพวกเจ้าเออข้อยเห็นแบบว่าคือว่ามีเงินมีคำหยังเนาะข้อยก็บ่เคยคิดว่าอั่นคนฝรั่งสิมีคนจนนะพวกเจ้าสมัยแต่กี้เดะตอนยังเป็นยังอายุยังน้อยนะพวกเจ้าเออยังบ่รู้ innocent นะพวกเจ้ายังบ่รู้หยังว่าซั้นเนาะแต่ว่าเวลาอั่นมาใหญ่มาแล้วนะพวกเจ้ามาใช้ชีวิตเนาะแล้วก็ฟังประสบการณ์นั่นรุ่นอ้ายรุ่นเอื้อยที่ว่าเพิ่นมาสร้างสร้างครอบครัวอยู่ประเทศฝรั่งนะพวกเจ้าเนาะเออแล้วก็เพิ่นก็เว้าสู่ฟังแล้วก็เราก็ได้ติดตามข่าวสารนะพวกเจ้าเออก็ได้รู้แหละพวกเจ้าว่าคนฝรั่งคนบ้านเราก็มีรวยมีจนคือกันพวกเจ้าหั้นล่ะ บางคนฝรั่งนี่คันจนก็จนจนพวกเจ้าจนกว่าบ้านเฮานะเออจนจนว่าบ่มีบางคนบ่มีข้าวบ่มีน้ำกินพวกเจ้าก็ได้ไปขอข้าวขอน้ำอยู่มูลนิธิมากินนะพวกเจ้าหั่นล่ะอืมบ่มีเงินเฮาซื้อของกินว่าซั่นน่ะความจนน่ะพวกเจ้าอยู่ฝรั่งน่ะบ้านเฮาคันว่าเออบ่มีข้าวมีน้ำเนาะก็ไปซอกหากบหาเขียดหาปูหาปลาอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาพวกเจ้าเนาะก็หากินธรรมชาติได้เนาะแต่อยู่เมืองนอกนี่หากินธรรมชาติยากพวกเจ้าบางเทื่อก็ได้อยู่เห็ดได้อยู่พวกเห็ดพวกหยังเนาะคันผู้ใดอยู่พื้นที่ที่ว่ามีเห็ดหลายนะเออก็ดีอยู่แต่ว่ามันก็ต้องมีอาหารการกินหลายอย่างนะพวกเจ้าหั่นล่ะเว้านำก็แนมซ้ายแนมขวาพวกเจ้า <laughs> เดี๋ยวข้อยสิพาพวกเจ้าไปเบิ่งอันดอกไม้อยู่ลุ่มเด้อว่ามันมีบ่พวกเจ้าอัปเดตเพราะว่าสองอาทิตย์แล้วข้อยบ่ได้มาอยู่นี่เนาะบางทีมีดอกไม้เพราะว่าอยู่แถวบ้านข้อยมีดอกไม้นะพวกเจ้าไปไปเบิ่งดอกไม้นำกันพวกเจ้าบ้านไปใส่มาใส่ก็ต้องจอดรถถีบพวกเจ้าต้องได้มีล็อกล็อกกระแจ <laughs> ห้ามพลาดพวกเจ้าผู้ใดมีรถถีบรถจักรเนาะล็อกไว้พวกเจ้ากันดีก็แค่คันมันเสียมาแล้วมันยาก <laughs> มันสิบ่มีเงินซื้อใหม่พวกเจ้าราคาแพงอยู่เด้อสี่ร้อยปลายห้าร้อยยูโรพวกเจ้าดูสิว่าชีวิตอยู่บ้านนอกอันมีรถถีบก็สบายพวกเจ้ารถจักรค่อยบ่ค่อยขี่ไปไหนค่อยขี่สลับขี่รถถีบมันได้ออกกำลังกายนะแม่พวกเจ้าเออถ้ารถจักรก็บ่ค่อยได้ออกกำลังกายไปไหนไปใช้เบิ่งดอกกุหลาบฮู้ว่าสิมาบ่ดอกกุหลาบนี่ก็บรรยากาศตัวเมืองเนาะเมื่อเช้านี่ข่อยนัดหมอก็อยู่แถวๆนั่นแหละพวกเจ้าแถวตัวเมืองแหละส่วนหลายห้องการหมอก็จะอยู่แถวตัวเมืองเนาะคันใดดอกกุหลาบยังบ่มาเทื่อพวกเจ้ามีดอกไม้หน่อยนึงอยู่นี่มีแต่ดอกไม้นี่มาต้นกุหลาบเห็นบ่เจ้าหน่อยเขาคิดว่าอีกประมาณนั้นมีดอกน้อยมาอยู่พวกเจ้าอยู่นี่อีกประมาณนั้นสองสามอาทิตย์หรือหนึ่งเดือนพวกเจ้าเออมันสิเต็มดอกกุหลาบมีหลายสีเด้เจ้าหน่อยเขาพาเบิ่งพวกเจ้าอันนี้เป็นต้นดอกกุหลาบสีขาวเจ้าหน่อยมาสวนย่อมงามเขาจะเฮ็ดงามพวกเจ้าออกแบบงามมีอุโมงค์ไว้เนาะเฮ็ดอยู่นี่ไว้สำหรับหยังเพราะว่าเจ้าหน่อยมีอันเวลาเขาเจ้าแต่งดองเขาเจ้าแต่งดองอยู่สลายเขาเจ้าจดคนนั่นฝรั่งสลายเขาได้มาจดทะเบียนสมรสนะพวกเจ้าแต่งงานอยู่นี่เนาะแล้วก็บางคนเขาก็มาถ่ายรูปอยู่นี่พวกเจ้าบ่เจ้าหน่อยมีดอกกุหลาบเนี่ยถ่ายรูปอยู่นี่ จักหน่อยอีกประมาณนั่น <coughs> นี่ดอกมาน้อยๆนึงพวกเจ้าจะได้บานให้งาม มันบานแล้วข่อยข่อยคิดว่าอีกประมาณสองสามอาทิตย์ข่อยสิมาเบิ่งใหม่ ตอนนี้ก็สิได้ขอตัวกลับบ้านก่อนพวกเจ้ามาเบิ่งบรรยากาศอีกเทื่อนึง นี่ต้นดอกกอซ่าเหลืองๆอยู่เห็นบ่ เหลืองอารามอยู่พุ่น ก็มีคนนั่ง ชมวิวเนาะ อัน โดยทุกคนสิได้ขอตัวกลับบ้านกันพวกเจ้ามื้อหน้ามาร่วมกันใหม่พวกเจ้าเด้อบ๊ายบายสบายดี <laughs>